กินอยากกินอันนี้ หนูอยากกินอันนี้หนูอยากกินอันนี้ ปูอัดอย่างเดียวใช่ปะ มากินข้าวอีกแล้ว กินข้าวแบบจริงจัง ทำอะไร เดี๋ยว อ้าว ยังไม่จบเหรอเนี่ย ยังไม่จบเหรอ ยังไม่จบเหรอ เมื่อกี้ เมื่อกี้ปิดอยู่